แม่หนูปวดหัว แม่หนูปวดท้อง แม่หนูปวดหลัง แม่หนูปวดตา โห ยาพาราอีกแล้ว
เออ กินกินไปเถอะ ยาพารามันรักษาได้ทุกโรค
ไม่จริงนะครับ ยาพารารักษาไม่ได้ทุกโรค ก่อนใช้ยาควรอ่านฉลาก ใช้ยาให้ถูกขนาด ถูกโรค ถูกเวลา ร่วมกันใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล เพื่อการรักษาที่ถูกต้อง ปลอดภัย ห่างไกลโรค
ก็ปกติดีนี่ เมื่อกี้ปวดจริง หรือว่าขี้เกียจอ่านหนังสือ
ขอโทษครับแม่